สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ Tech Anc นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมมาอัปเดตในส่วนของบิลการถอนเงินนะครับ จากแอปที่มีชื่อว่า LuckyYou นะครับ เป็นแอปพลิเคชันรับเงินฟรีทุกๆวันนะครับ วันละ เจ็ดสิบ บาทนะครับ แต่ว่ารับเงินฟรีตรงนี้มันมีเงื่อนไขกิจกรรมให้เราทำไปด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็สามารถที่ทำได้นะครับ ตอนนี้ก็รับไปนะครับ เจ็ดสิบ บาทวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบโมงเช้า สี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ ซึ่งผมได้รับมาอยู่ด้วยกันนะครับ สองบิลด้วยกันนะครับ ก็คือบิลนี้นะครับ เจ็ดสิบ บาท แล้วก็บิลนี้ก็ เจ็ดสิบ บาทเช่นกันนะครับ ตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะครับผมนะก็สำหรับวิดีโอนี้ก็มาที่แอปที่มีชื่อว่า LuckyYou นะครับ โอเคเราก็กดเข้าไปนะครับ แอป LuckyYou นะครับ เป็นแอปพลิเคชันของการเสี่ยงไอสุ่มรับเงินฟรีนะครับ เราแค่กดมาสุ่มรับเงินฟรี แล้วก็เรามาทำกิจกรรมนะครับ แล้วก็สะสมในส่วนของเงิน แล้วก็สะสมในส่วนของเพชรเอาไว้ไปแลกเงินนั่นเองนะครับ เมื่อเราสมัครเข้ามานะครับ เราก็จะมีเมนูอยู่ด้วยกันก็คือ สาม เมนู เมนูแรกมีชื่อว่าเมนูกิจกรรมนะครับ เมนูกิจกรรมนะครับ ประกอบไปด้วยช่องของการแสดงผลของเพชร แล้วก็ยอดเงินที่เรามีอยู่นะครับ แล้วก็เลเวล แล้วก็ในส่วนของภารกิจของ Last นะครับ ส่วนที่สองก็คือเป็นในส่วนของการเช็คอินนะครับ เราก็เช็คอินไปจะได้รับเงินอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง บาท แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาท ศูนย์จุดสอง บาท ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ บาท ศูนย์จุดห้า บาท แล้วก็วันสุดท้าย คุณจะได้รับเป็นกล่องหีบสมบัติสีม่วงนะครับ ในส่วนนี้ก็คือเป็นภารกิจของการรับหีบสมบัติที่เป็นหีบไม้นะครับ ก็จะต้องทำไปด้วย สิบ ครั้งด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็สามารถทำไปแล้ว หนึ่ง นะครับ หนึ่งทับสิบ นั่นเองนะครับทุกคนนะ ก็ให้เรานะครับทำการหากล่องนะครับ ก็คือทำภารกิจโดยการที่เราเปิดกล่องของขวัญสีเหลืองนะครับ ตรงนี้ แล้วก็กล่องของขวัญสีแดง แล้วก็กล่องของขวัญสีม่วงนะครับ ตรงนี้นะ ภายในหีบสมบัติแล้วก็กล่องของขวัญต่างๆ จะมีรางวัลดังนี้นะครับ กล่องของขวัญสีเหลืองจะประกอบไปด้วย คูปอง เจ็ด แล้วก็เพชร สอง เงินสด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด กล่องของขวัญสีแดงจะประกอบไปด้วยคูปอง เจ็ด เพชร เจ็ด เงินสดอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า บาท กล่องของขวัญสีม่วงจะประกอบไปด้วย คูปอง เจ็ด อัน แล้วก็เงินสด หนึ่งบาทจุดศูนย์ห้า สตางค์ ส่วนหีบไม้จะประกอบไปด้วย คูปอง เจ็ด อัน เพชร สิบสอง อัน เงินสด ศูนย์จุดสี่สอง บาทนะครับ แล้วก็หีบสมบัติสีเงินจะประกอบไปด้วย เพชร หกสิบ เพชร เงินสด สองบาทจุดหนึ่งหนึ่ง จุดหนึ่งหนึ่ง สตางค์นะครับ ตรงนี้นะ อันนี้ก็คือนะเป็นในส่วนของ ของรางวัลที่อยู่ในกล่องต่างๆนะครับ ส่วนการเช็คอินเราก็มาเช็คอินตรงนี้นะครับ กดเช็คอินไปคุณจะได้รับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า บาท แล้วก็รับ ศูนย์จุดหนึ่ง บาทขออภัยนะครับ แล้วก็รับ Last อยู่ที่ ห้าร้อย Last นะครับ Last ตรงนี้ก็คือเป็นภารกิจที่เราต้องทำก็คือมาที่ตรงนี้เขาเขียนว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภารกิจของการสะสม Last นะครับ ตรงนี้นะ เราต้องหา Last นะครับภายในเวลา ห้า วันด้วยกันนะครับ ต้องหาได้จนถึงอยู่ที่ สามล้านสองแสนสี่หมื่น Last ด้วยกัน ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ สามแสน สามล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ขออภัยทุกคนนะ ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด Last ด้วยกัน ซึ่งเหลือเวลาอีกประมาณ ห้า วันทำการนะครับ ผมถึงจะสามารถขึ้นเลเวลที่ สิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็จะได้รับพิเศษในส่วนของมา เพชรนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือวิธีการรับ Last ต่างๆนะครับ วิธีการรับ Last ก็จะมีเปิดกล่องหีบสมบัตินะครับ ก็ ไปเปิดได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เช็คอินนะครับ แล้วก็เล่นแอปสร้างรายได้ด้วยเกมนะครับ แล้วก็เชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้นะ ส่วนกฎต่างๆของ Last เราก็มาอ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาก็คือนะเป็นในส่วนของการได้รับนะเมนูได้รับตรงนี้นะ เมนูได้รับก็จะประกอบไปด้วย ในส่วนของคนที่เพิ่งสมัครมาใหม่ จะมีให้เรากรอกรหัสเชิญนะครับ ซึ่งรหัสเชิญใครที่ใส่ได้ก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่ง บาทนะครับ ของผมนะ ถ้าใครใส่รหัสของผมก็คุณจะได้รับอยู่ที่ หนึ่ง บาทเช่นกันนะครับ รหัสเชิญของผมมีอยู่ว่า สี่ สี่ ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สี่ สี่ นะครับ คุณก็สามารถที่ใส่ได้นะครับตรงนี้นะ ส่วนกิจกรรมที่ผมได้รับมาอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาท ก็คือกิจกรรมอันนี้นะครับ รับ เจ็ดสิบ บาททุกวันนะครับ ไม่เสียค่าธรรมเนียมเพชรนะครับ เพราะว่าการถอนเงินปกติตรงนี้เราต้องเสียค่าธรรมเนียมเพชรนั่นเองนะครับ ซึ่งเพชรที่เราต้องมีก็คือตรงนี้ ตรงนี้ผมมีอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เพชรนะ การถอนเงินอยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะครับ ต้องใช้เพชรอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เพชร การถอนเงินอยู่ที่ ห้าสิบ บาท ต้องใช้เพชรอยู่ที่ สามพันห้าร้อย เพชร การถอนเงินอยู่ที่ สองร้อย บาท ต้องใช้เพชรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เพชร แล้วก็การถอนเงิน ห้าร้อย บาท ต้องใช้เพชรอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน เพชรด้วยกัน ซึ่งผมก็เคยถอนเงินไปแล้วนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อย บาท แล้วก็ใส่เสียเพชรไปด้วยกันอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน เพชรนะครับ มาที่หน้านี้ต่อนะครับ มาที่การรับเงิน เจ็ดสิบ บาททุกวัน กดคำว่าไป แล้วก็เราก็สามารถถอนเงินได้ ถ้าหากว่าเงินที่อยู่ตรงนี้สะสมครบอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทนะครับ แต่ว่ามันมีเวลาถอยหลังนะ ก็คือว่ากิจกรรมของเขาว่าเราต้องสะสมเงิน เจ็ดสิบ บาท ให้ครบภายในระยะเวลาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราก็ไม่สามารถที่จะถอนเงินได้ ฉะนั้นเราก็ต้องมาเข้าในแอปนี้เพื่อมาเช็คอิน เพื่อมาเช็คดูว่ายอดเงินนะครับ ครบยัง ถ้าครบให้เรารีบกดถอนเงินทันทีนะครับ โอเคทุกคนนะครับ ตรงนี้นะผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่เล่นกิจกรรมนี้แล้วก็ได้รับยอดเงินเข้ามานะเห็นไหมอันนี้นะคำว่าได้รับการแก้ไขแล้วแสดงว่ายอดเงินได้ถูกถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับคำว่ารอดำเนินการต่อรอดำเนินการตรงนี้แสดงว่าตอนนี้นะครับยังไม่ถูกโอนเงินมานะครับ เมื่อ สิบ ชั่วโมงที่ผ่านมา ผมก็ได้ถอนเงินไป เจ็ดสิบ บาทนะครับ ตรงนี้ก็ยอดเงินก็ยังไม่เข้ามานะครับ แต่ว่าวันนี้มียอดเงินเข้ามาแล้วอยู่ด้วยกันนะครับสองบิลด้วยกันนะครับ อันนี้คือต้องรออีกประมาณอ่าสี่ ศูนย์จุดสี่ นะครับผมถึงจะสามารถถอนเงินได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ต่อมาก็คือเป็นการรับฟรีนะครับ เป็นการรับฟรีด้วยแอปก็คือเป็นการโหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็รับเหรียญฟรีๆนั่นเองนะ แล้วก็นำเหรียญที่เราได้รับมานั้น ไปถอนเงินที่เมนูตรงนี้นั่นเองนะครับสำหรับคนที่มียอดเงินตรงนี้แล้วก็มีเพชรนะ เราแค่มากดตรงนี้แล้วก็ไปถอนเงินได้เลยนะครับ ก็แอปนี้นะครับเป็นแอปหนึ่งที่สามารถถอนเงินได้จริงสำหรับคนที่ต้องการที่จะเล่นนะครับ แล้วก็ไม่มีการลงทุนนะครับ ผมก็แนะนำเลยสำหรับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า LuckyYou นะครับแอปนี้นะเป็นแอปใหม่ที่สามารถเล่นได้แค่ระบบปฏิบัติการของ Android เท่านั้นเองนะครับ ไม่สามารถที่จะเล่นได้ใน iOS หรือ iPhone นะครับ แอปนี้ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่าแอปนี้ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเลยนะครับ แต่ว่ามียอดการดาวน์โหลดนะสูงมากนะ มียอดการดาวน์โหลดอยู่ที่ หนึ่งแสน ครั้งเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแอปยอดนิยมมากๆเลยในส่วนนี้เนาะ ใครที่สนใจก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ